โอเค สวัสดีครับ Jos Channel นะครับ วันนี้จะพามาชม Raptor ตัวใหม่นะครับ สดสดร้อนๆเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ฟอร์ดอุบลนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปชม รอบๆนะครับ รถคันนี้เป็น Ford Test Drive นะครับ สวยมาก สวยมาก สเปคอะไรก็น่าจะดูคลิปอื่นๆนะครับ คลิปนี้พามาดูชมรถก่อน โอเค โอ้โห โอเค ด้านใน โอ้ ปลั๊กด้วย โอเค สเปคก็น่าจะดูของช่องอื่นแล้วนะครับ รถคันนี้มันใหญ่มาก โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นลูกค้าพี่บอลใช่ไหมไอ้น้องบอลใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ พอดีมาดู เห็น เห็นแกบอกว่าวันที่สิบเก้า
อ่าใช่ครับวันนี้มันมีงาน
เข้ามาดูเอ่อ เข้ามาดูก่อนแต่ยังเทสไม่ได้ <laughs> ก็เลยเข้ามาดูก่อน
ได้ครับวันนี้ ใช่ครับวันนี้โอเคไม่ได้ครับ ใช่ครับ
พอไม่ได้ดูรูปทรง ทรงตอน ตอนมอเตอร์โชว์ไม่ได้ดูเลย
อ๋อครับ
ก็เลยขอมาดูตัวจริงก่อน
ตอนนี้จองกับบอลมาแล้วใช่ไหมครับ
ส่วนซับ ยัง ยังไม่ได้จองครับ มาดู มาดู ก่อนตัดสินใจมันไม่เห็นคันจริงไง ไม่กล้าจอง
เนี่ยใหญ่ใหญ่กว่าทุกรุ่นเลยครับตัวนี้
ครับ สวยสวยสวย ถ่ายคลิปไว้ดูกัน พอดีดูแต่ในคลิปคนอื่นไง เดี๋ยวดูคลิปตัวเอง สวยมาก สวยมาก โอเค เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ให้เทสนะครับ โอเค ดูเครื่อง ดูเครื่อง โอ้ กี่แรงม้านะพี่ตัวนี้
ตัวนี้สามร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้าครับผมเครื่องอ่า
สามร้อยเก้าสิบ
สามพัน
อืม
ครับผม v6
ครับ
อ่า หกสิบสี่วาล์วหกสูบหกสิบสี่วาล์วครับ
ครับ ศูนย์ถึงร้อย ศูนย์ถึงร้อยได้เท่าไหร่รู้
ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกวิกว่าๆ
อ๋อ หกวิ โอ้ย
ใช่ครับแล้วก็เป็นตัวที่เร็วสุดในบรรดารถกระบะเมืองไทยแล้วครับจากศูนย์ถึงร้อยแล้วก็เร็วสุดจากศูนย์ถึงสี่ร้อยเมตรครับผม
อืม อ๋อ
ทำอัตราการเร่งความเร็วได้ดีสุดแล้วครับ
ครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันยังไงบ้างพี่
อ่าอัตราน้ำมันตัวนี้ที่สติกเกอร์อีโคเขาบอกว่าประมาณหก
หก
กิโลลิตร
อ๋อ ครับ โอ้เท่ากับคันนั้นเลย เท่ากับคันนี้เลย <laughs> เท่ากันเท่ากัน โอ้สวยมากสวยมาก โอเค เดี๋ยวพี่พาเข้าดูด้านในนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านในนะครับ โอเค ด้านในก็เหมือน กระบะ ทั่วไปนะครับ แต่จอใหญ่มากนะ อันนี้อธิบายให้ฟังเลยครับพี่
ตัวนี้จะเป็นหน้าจอ Sync โฟร์ เอ สี่ ขนาด สิบสอง นิ้วนะครับตัวนี้
ครับ
<coughs> ตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์ไฟฟ้า ตัวนี้ตัวนี้สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้เลย แล้วก็สามารถมี navigation นำทางได้เลยครับผม
อ๋อ
อ่า แล้วตัวนี้จะเป็นแท่นชาร์จไร้สายครับ
กุญแจนะแบบนี้นะ
อ่าใช่กุญแจ
วางแก้ว อันนี้เป็นเกียร์เนาะ
ตัวนี้เป็นตัวโหมดโหมดขับขี่ครับ ตรงนี้ก็คือพวก สี่ High ความเร็วใช้ สี่ ล้อครับผมความเร็วแล้วก็
ครับ
สอง High สี่ Low ส่วน สี่ เอ นี่ก็คือ อ่า ระบบ สี่ ออโต้ครับ ก็คือมันจะทำงานตาม สภาพถนนครับตัวนี้
ครับ
อ่า ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าครับ ตัวนี้จะเป็นตัว P นี่ก็คือ อ่า เอา โหมดถอยจอดนะครับผม
ครับ
อ่า จะมีแบบ ทั้งเทียบข้างหรือเข้าซองก็ได้ครับ
โอเคนะโอเค ครับ
อ่า ตัวนี้เป็น อ่า Diff Lock ครับ
อืม
อ่า ตัวนี้เป็น Auto Hold อ่า เอ้ย ไม่ใช่ อ่า <coughs> เวลาเราหยุดรถนะครับ
อ๋อ มันดับเองที่ที่อ๋อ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 
มันดับเองใช่ครับอือแล้วตัวนี้เป็นโหมด โหมดเลือกสภาพถนนครับ
ครับ
อ่า โหมดนี้นะครับถ้าเรากดเนี่ย
อืม
มันจะขึ้นตัวหน้าจอ นี่ครับ อ่า กรณีที่เราเปลี่ยนลูกเล่นครับ ตัวนี้อย่างเป็นโหมดสปอร์ตครับผม อาจจะขับขี่เร้าใจครับ อ่า
อ๋อ
ตัวนี้ถนนลื่นครับผม ตัวนี้มันจะเปลี่ยนมาเป็น
โอ้ดีเนาะภาษาไทยเนาะ
อ่าครับผม
ง่ายนะผมว่า
โหมดร่อง โหมดทราย บาฮา อ่า หน้าจอตัวนี้มันจะเปลี่ยนไปตามสีรถนะ โหมดโขดหิน
ครับ
โอ้ สี่ ห้า เจ็ด นะครับผม มีทั้งหมดเจ็ดโหมดให้เล่นครับ ตัวนี้เราก็สามารถแบบ แต่เป็นตัวนี้ยังเป็นพาร์ทไทม์อยู่ครับผม
ครับ
ระบบพาร์ทไทม์
สวยเนาะ อันนี้เติมน้ำมันอะไรพี่
เติมน้ำมันเบนซินครับ
อ๋อเบนซินหรือหรือหรืออะไร
ใช่เบนซินแก๊สโซฮอล์ครับผม
อ๋อแก๊สโซฮอล์เก้าห้าขึ้นไปหรือ
เก้าหนึ่งก็ได้ครับ
อ๋อเก้าหนึ่งก็ได้
<coughs> ใช่ครับ
แต่ทางที่ดีคือต้องเก้าห้า
เก้าห้าขึ้นไป
อ๋อ ครับ โอ้
โหมดหน้าจอตัวนี้จะเป็นตัวปรับเสียง
ครับ
เสียงท่อครับ อ่ะ อย่างเช่นตัวนี้เสียงปกติ เสียงสปอร์ตครับผม แล้วก็
ครับ
จะเสียงบาฮานี่ก็คือ มันจะดังขึ้นดังขึ้นตามตามโหมดของเราที่เราปรับครับ
ครับ
อ่า อย่างเช่นตัวนี้เสียงเงียบ อ่า เวลาอยู่ในที่ชุมชนหรืออะไรเงี้ยเราปรับได้ครับผม
อืม ครับ
อ่า <coughs> โหมดปกติก็จะเสียงดังปกติครับ ตัวนี้สปอร์ตจะดังขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อ่า อย่างเช่นเสียงบาฮาเนี่ยจะเสียงเร้าใจขึ้นครับผม
บาฮา
ลองเหยียบดูได้ครับ อ่าเหยียบดังๆเลยครับผม อ่าอย่างนี้ประมาณนี้ครับผมอ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียงดังสุดๆตัวไหนครับตัวตัวนี้ใช่ไหมบาฮาอ๋อ
ตัวบาฮาครับผม ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีแบบพวกตั้ง อ่าพวงมาลัยของเราได้ด้วยแบบก็คือ normal มี
ครับ
comfort แล้วก็มีสปอร์ตครับ ตัวนี้ก็คือการหน่วงของพวงมาลัยเนี่ยมันจะต่าง
ครับ
มันจะต่างกันไปตามโหมดที่เราเลือกอะครับ อ่า <coughs> แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวช่วงล่างครับผม
อืม
อ่า ช่วงล่างเราจะเอาแบบ เราจะปรับธรรมดาก็ได้ ปรับแบบสปอร์ตก็ได้ หรือว่าแบบปรับปรับพวกออฟโรดอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า ช่วงล่างพวกเนี้ยเขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปให้ตามที่เราปรับครับผม แล้วก็ตัว R นี่ก็คือ เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราเซตสองตัวนี้ไว้ เรากดตัวนี้ มันจะเข้าตัวที่เราเซตไว้เลยครับ ตัว R นี่ครับผม
ครับ
อ่า
อืม
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Cruise Control เป็น Adaptive Cruise Control ครับ
อืม
อ่า แปรผันจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมี
ครับ
อ่า Lane Keeping ครับ แล้วก็กะระยะห่างนะครับ มีตรวจจับถนนคนเดินนะครับผม ก็คือจะเบรกให้อัตโนมัติเลยครับ
เดี๋ยวกลับมาปุ่มนี้ก่อนพี่อันนี้คือจอดเขาจอด
อ่า คือใช่ครับ
ในซอง
ก็คือกรณีที่จะอยู่ในเข้าเข้าซองเนาะเข้าซองก็คือเรากดตัวนี้ปึ๊บ
ครับ เขาจะ
อ่า มันจะมีการตั้งค่าระบบช่วยจอดครับผม
อ๋อ
อ่า อย่างเช่นปึ๊บเนี่ย อ่าจอดจอดอัจฉริยะ ก็คือแล้วทีเนี้ยตัวนี้ก็คือจะตัวนี้ก็คือมันจะถอยเข้าจอด
เขาไปเองเหรอครับเนี่ย
ก็คือมันจะ
อ๋อรถจะถอยเองใช่ไหมครับโอ้
ใช่ครับ รถจะถอยเองปึ๊บ อ่าตัวส่วนตัวนี้
ไป
ก็จะเป็นถอยเข้าซองครับผม อ่า อย่างนี้ เราสามารถเลือกโหมด
โอ้
แล้วก็ตัวนี้ก็คือเหมือนจะอยู่ข้างหน้าด้านหน้าไฟเลี้ยวใช่ครับ
ครับ โอ้สมราคาสมราคาสมราคาหนาวมาก <laughs> เย็นมาก
รถแอร์
อ๋อ
ตัวนี้แอร์ของเรานี่สามารถแยกซ้ายขวาได้นะครับ
ครับ
อ่าอย่างเช่นฝั่งนี้ปึ๊บ อืมอ๋อถ้าหนาวก็เอาขึ้นนะครับตัวนี้
อืม
อ่าอย่างเช่นอุณหภูมิตรงนี้ได้เลย ความเย็น พัดลมตัวนี้แล้วก็ เอซีก็คือถ้าเราไม่เอาอย่างเงี้ยก็คือปิดออกมามันจะออกจากพัดลมอะครับ
แค่นี้ก็ ครับ
อ่าส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องเสียง
อ๋อ ครับ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปิดสวิตช์ทั้งหมดครับ
ครับ
อ่าไฟฉุกเฉินตัวนี้ก็คืออากาศหมุนเวียนภายในครับ
ครับ
ส่วนลูกเล่นก็
อืม รถล็อตแรกมาง่ายไหมครับเนี่ย
ล็อตแรกตัวนี้ก็คือรู้สึกว่าจะ
คนที่จองแรก
ก็คือน่าจะเริ่มทยอยส่งแล้วครับแต่ว่าก็ใช่ครับก็คือ
ๆอ๋อเริ่มแล้วไหมอ๋ออ๋ออ๋อ
หน้าเดือนนี้จะได้ประมาณห้าร้อยคันครับ
อ๋อทั้งทั้งประเทศใช่ไหมครับโอ้
เขาว่า ทั้งประเทศนะครับใช่
ยอดจองทั้งหมดเท่าไหร่สี่ห้าพัน
ยอดจองเนี่ยรู้สึกจะ สามพัน ขึ้นนะครับทั้งหมด
อ๋อ
ตั้งแต่นับตั้งแต่มอเตอร์โชว์นะครับ
ครับโอ้โห
ตัวนี้ตอนมอเตอร์โชว์เนี่ยรู้สึก Raptor นี่จะโดนจองเยอะที่สุด
ครับ
อ่าเยอะกว่า เอเวอเรสต์แล้วก็ Wildtrak อีกครับ
อืม
อ่าตัวนี้กล้องจะเป็นพวกอ่าสามารถเป็นกล้องรอบคันได้เลยครับผม
อ๋อ เฮ้ยกล้องชัดเลย
ลองรับขึ้นได้
ชัดชัดกล้องชัดมาก
กล้องหลังไอ้กล้องหน้าครับผมอ่า
ไม่ดีเลย์ด้วย
ใช่ครับเราสามารถปรับ ปรับเฉพาะกล้องก็ได้อย่างนี้อ่าอย่างนี้ครับผม
อ่า
ตัวหน้าตัวหลังนี่ครับ
อืมโอ้
แล้วก็ตัวนี้คือมันจะมีเซ็นเซอร์ กะระยะถอยเดี๋ยวครับ ก็จะไม่ใช่
เฮ้ย
อ่ะ นี่ครับมันจะมีเซ็นเซอร์การระยะถอยให้ด้วย
อืม
ตัวนี้ที่เวลาเราถอยครับมันจะมีเซ็นเซอร์ตัวนี้
อ๋อ อ๋อโอเค
กะระยะถอยให้ด้วยครับ ไม่ใช่ไม่ใช่กล้องปึ๊บ ถ้าเป็นกล้องหน้า
ไปนะโอเค
อืม การตั้งค่าเสียงปึ๊บเนี่ยอย่างเช่นถ้าสมมติ เอฟ เอ็ม ฟัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง ฟัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง
โอเค
ที ทีเอส
เบาะสวยเบาะสวย ดูช่องเก็บของ อ๋อ อ๋อช่องเก็บของก็ ปกติ
ตัว
อืม
ตัว Raptor ตัวนี้จะมีหน้าจอของพวกระบบนำทางมาให้เลยครับ
ครับ
อย่างเช่นตัวนี้เราอยู่มันจะบอกจุดตำแหน่งของเราเลยครับผม
ครับ
กรณีถ้าเราจะไปสมมติว่าเราจะไป เซ็นทรัล ปึ๊บอย่างนี้ ตำแหน่งเซ็นทรัล
มันไม่ขึ้น
โอ้โหไปบิ๊กซีก็ได้
ไปที่ไหนก็ได้ <laughs> ลองให้มันขึ้นมา มาตรการมา เค เอฟ ซี Big C ก็อ๋อ
แล้วก็กด นำทาง
อืม
อ่า
กรุณาขับตามเส้นทางแนะนำ
อันนี้
อืม
อืม
ไม่ต้องใช้โทรศัพท์เปิดแล้ว <laughs> ไม่ใช้นะ
ไม่ต้องก็ได้ครับ ตัวนี้คือมันมันจะมี
อันนี้เหมือน Android เลยใช่ไหมครับเหมือนเหมือนโทรศัพท์
ใช่ครับเป็น Android แล้วก็ Apple CarPlay
อ๋อ อ๋อครับ
ตัว อ่าก็ไปตามนี้เลยครับ
ครับ โอเค
โอเคไปตามตรง
โอเค
จริงๆอันนี้โรงเรียนมันเยอะกว่านี้เยอะ
อืมเออเดี๋ยวค่อยไปศึกษาอีกนิดหนึ่ง
แต่ว่าจริงๆเจอ product ใช่ครับจริงๆ product แกต้องเป็นคนตัวบอก
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับ โอเค ภายในสวย ปวดปวดมือแล้ว เออข้างบน
ตัวนี้ก็ ตัวนี้จะเป็นเอ่อไว้แว่นครับตัวส่วนตัวนี้จะเป็นสวิตช์แบงค์นะครับเหมือนตัวกันเดียวกันกับตัว
ครับ
เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ ครับผม
ครับ
เอาไว้ทำอะไรก็คือไว้ทำตอนเวลาเราพวกออฟโรดอย่างนี้ครับไว้ใส่พวกสปอตไลท์ครับผม
อ๋อ
มันจะมีช่อง ช่องต่อสปอตไลท์ครับอยู่ข้างหน้าเลยโดยที่เราไม่ต้องไปเจาะสายไฟ
ครับ
ครับผมอ่าอย่างเช่นถ้าเราต่ออย่างเงี้ยเราก็ตรงนี้ได้เลย เราเปิดตรงนี้ได้เลยแล้วก็ มันก็ เชื่อมต่อจาก ไอ้กล่องด้านหน้าให้เลยครับ
ครับ
ไม่ต้อง
อ๋อ ดีดีดี ต้องเสียเงินแล้ว <laughs> ไฟ อ๋อ โอเค
ตอนนี้
อ๋อ โอเค ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ
ได้ครับ
โอเค ผมด้านข้างก็ ปกติ โอ้โห เออ ก็ไม่มีอะไรละ ข้างในก็ตามนั้นครับ โอเค ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ พามาดูรถนะครับ ตอนนี้เขายังไม่ให้ขับนะครับ เดี๋ยวจะขอขยับเขานิดหน่อยอยู่เมื่อกี้ ขอขยับรถ เหยียบให้เป็นบุญเท้าหน่อยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากแฟนๆ Raptor ทั่วประเทศทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุขกับการขับการขับรถนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ